ขอเชิญทุกท่านนะครับ กล่าวตามนิมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันตติยัมปิมยังภันเต รักขันธายังติสรเนนะสหปัญจศีลังยาจามะ
ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเว ทิตา วิญโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุปา อัตถโกวิตา พลาเย สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ ตังภา อิจาปะระจะเม
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สะปะริว วานัง ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวังเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะวันตลายโย สุขี อายุโกภวะจัพเพติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตลายโย สุขี อายุโกภวะจัพเพติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ
ครับและที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็น ในเรื่องของการ ทำบุญ บำเพ็ญกุศลนะครับเพื่ออุทิศถวาย เป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งวันพรุ่งนี้ สิบสาม ตุลาคมก็จะเป็นวันคล้าย วันสวรรคต นะครับ หลังจากที่ เสร็จพิธีตรงนั้นแล้วท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการพร้อมด้วยคณะคุณครูก็จะได้ร่วมกัน ใส่บาตร พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวสักครู่ ก็จะมาเป็นพิธี กล่าวคำรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ด้านหน้าเวทีนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านอาจารย์ทุกท่านด้านหน้าเวทีเราจะได้ตั้งแถวเพื่อจะได้ร่วมพิธีอีกหนึ่งพิธีนะครับที่ด้านหน้าเวทีก็ขออนุญาตได้อ่านถึงประวัติ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ธุลีพระบาทเกล้ากระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ความรู้สึก ทุกโศกและอารมณ์เสียใจอย่างลึกซึ้ง การเสด็จสู่สวรรคต ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และเป็นวันที่เศร้า น่าปกคลุมในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประชาชนชาวไทย
ยืนระหว่างกลางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานได้บันทึกภาพนะครับ
เป็นวัน สำคัญอีกวันหนึ่งนะครับของ ประเทศไทย เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ในหลวงรัชกาล ที่เก้านะครับซึ่งท่านได้ สวรรคต เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับนับมาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา สี่ปีนะครับลูก บาง
คนอาจจะ เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยม บางคนก็อาจจะได้เข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเราคงนึกถึงภาพ บรรยากาศในวันนั้นได้ดีนะครับยังอยู่ในความทรงจำของพวกเรา ชาวไทยทุกคนนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น เป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ อย่างยาวนาน ที่สุดในโลกนะครับท่านครองราชย์ถึงเจ็ดสิบปี ไม่มีกษัตริย์พระองค์ใดในโลกนี้ที่ ครองราชย์ยาวนานที่สุดเท่ากับพระองค์ พระองค์ทรงดูแล ประเทศชาติ ประสบนิกร ทุกหมู่เหล่านะครับมีโครงการต่างๆอย่างที่ท่านอาจารย์ ณัฐวุฒิได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับโครงการพระราชดำริ โครงการพระราชทานต่างๆ สี่พัน กว่าโครงการ ซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมประสบนิกร ทุกจังหวัดนะครับและก็ได้พระราชทาน พระบรมราโชวาทพระบรมราโชบาย ศาสตร์พระราชาต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือหลักของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ได้พระราชทานไว้ให้กับประสบนิกรชาวไทยจนมาถึงวันนี้นะครับ ทุกประเทศทั่วโลก ก็ได้นำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้ไปใช้นะครับ ซึ่งก็ เป็นหลักที่เป็นความเป็นจริงนะครับให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตอยู่บน ความถูกต้อง นะครับโดยมีหลักสามประการ คือหลักการ พอประมาณ หลักการ มีภูมิคุ้มกันหลักการมีเหตุผล และอยู่บนเงื่อนไขของความรู้และคุณธรรม ก็อยากจะฝากลูกๆนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ นะว่าให้เรา ตั้งมั่นอยู่บนหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ จะทำอะไรก็ตามนะครับต้องยึด หลักเหตุผลหลักพอประมาณและมีภูมิคุ้มกันและอยู่บนเงื่อนไขของความรู้และคุณธรรมลูกๆก็จะมีความปลอดภัย นะครับหลักความพอประมาณก็คือประมาณในเรื่องของการใช้ชีวิต นะครับและมีเหตุมีผลประกอบกันมีภูมิคุ้มกันที่ดีการเป็นนักเรียนนักศึกษาลูกก็รู้ว่าต้องทำหน้าที่อะไรนะครับ ต้องมีเหตุมีผลอยู่ตลอดนะครับต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีให้มีความรักความสามัคคี มีระเบียบ มีวินัย นะครับให้คิดเรื่องของภูมิคุ้มกันไว้ด้วยวันนี้โลกเปลี่ยนแปลงนะครับสถานการณ์บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลง เราอยู่ในภาวะที่มีเชื้อโรคไวรัสนะครับ เรื่องของการจ้างงานเรื่องของการประกอบอาชีพเรื่องของ การศึกษาเพื่อการใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นหลัก ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสอนพวกเราไว้ ก็ให้พวกเรา ได้นำมาใช้นะครับเรื่องของการใช้จ่ายก็อย่าฟุ่มเฟือยนะครับพอประมาณ เรามีรายรับของครอบครัวเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายที่ต้องมาโรงเรียนแต่ละวันเท่าไหร่ นะครับ นะเหตุผล ประกอบกันเราต้องใช้จ่ายอันไหนที่ฟุ่มเฟือย อันไหนที่เป็นเรื่องสุรุ่ยสุร่ายในครอบครัวนะต้องช่วยกันประหยัดอันไหนที่ไม่จำเป็นนะครับเรื่องบุหรี่เรื่องยาเสพติดนะเรื่องการใช้จ่ายเงินทองนะครับต้องมี การประหยัดแล้วก็คิดอย่างมีเหตุผลทำอะไรต้องคิดก่อน ตั้งแต่ตื่นเช้ามาออกจากบ้าน นะครับต้องตั้งใจที่จะมาโรงเรียนนะครับตั้งใจเรียนเคารพเชื่อฟังคุณครูบาอาจารย์เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ไปอยู่ที่ฝึกงานนะต้องคิดเรื่องของความปลอดภัยเรื่องการเรียนจบแล้วพวกเราต้องคิดนะครับที่จะทำการทำงานนะครับ ให้มีเงินเดือนมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูคนที่เราต้องอุปการะพ่อแม่ของเราที่เราต้องตอบแทนบุญคุณนะครับลูกเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับก็อยากให้พวกเราทำความดีมีจิตอาสานะครับอยากให้ใส่เสื้อเหลืองนี้ทุกวันนะครับในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับลูกแล้วก็ทำจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์นะครับนะใครจะไปช่วย นะสังคมไปช่วยชุมชนนะครับไปช่วยจิตอาสาตรงไหนก็เป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำ นะครับลูกเพราะนั้นก็ ฝากไว้ ลูกๆทุกคนนะครับว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วพวกเรา จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนำพาประเทศชาติไว้ ให้อยู่ในมือของพวกเรานะครับลูกวันนี้การศึกษาเท่านั้นที่ในหลวงสอนว่าประเทศไหนการศึกษาดีประเทศนั้นก็จะมีความเจริญประเทศไหนที่มีความรักความสามัคคีสังคมนั้นประเทศนั้นก็จะมีแต่ความเจริญประเทศไหนรบราฆ่าฟันกันสังคมไหนองค์กรไหนรบราฆ่าฟันทะเลาะกันองค์กรนั้นก็มีแต่จะเสียหายนะครับเพราะนั้นก็ให้ลูกๆทำความดีทำความดีไม่ต้องกลัวว่าต้องเพื่อนเห็นครูบาอาจารย์เห็นคนอื่นเห็นนะครับการปิดทองหลังพระนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีลูกนะพระจะได้สวย นะครับถ้าเราปิดแต่หน้าพระ นะหลังพระไม่มีคนช่วยกันปิดนะพระก็จะไม่สวย นะครับเพราะนั้นขอให้ลูกๆทำความดีถึงแม้จะไม่มีใครเห็นก็ให้ตั้งใจทำความดีว่าเราเป็นคนดีเราทำแต่สิ่งที่ดีงามนะครับลูกก็ฝากลูกๆไว้ ในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับพิธี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้านะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณคณะคุณครูอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ท่านใดที่จะบันทึกภาพที่หน้าเวทีเดี๋ยวอีกสักครู่ก็สามารถจะบันทึกได้นะครับ